ราคาคันนี้ครับ ช่างไก่รับทำอยู่ที่ราคา 55,000 บาท โครงรถ โครงกระทิงแดงเดิมนะครับ ล้อ ชุดล้อกระทะนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์แล้วก็มีผาน ผานตัวนี้สองผานนะครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพรรธน์พล คนรากหญ้าครับ คลิปนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถนะครับ ดัดแปลงคันนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับท่านผู้ชม คันที่อยู่ตรงนี้แหละ คันนี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอส่งงานอย่างเดียวครับ คลิปที่ผ่านมาผมมารีวิวในเรื่องการทำงาน ทดสอบการทำงาน ทดสอบระบบทุกอย่างเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทาสีนะครับ ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมจะมารีวิวทุกอย่างเกือบจะทุกชิ้นนะครับ ในรถคันนี้นะครับ เผื่อ FC ท่านใดที่สนใจอยากจะทำแบบนี้บ้าง หรือว่าอยากให้ช่างไก่ทำให้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้พร้อมๆ กันเลยครับท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับ ไปเลยครับท่านผู้ชมครับ ไปเลยครับท่านผู้ชมครับ ไปชมกันใกล้ๆ เลยครับ เห็นไหมฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ สีแดงแรงฤทธิ์ครับ สีแดงแรงฤทธิ์ จะถูกจะแพง แดงไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับท่านผู้ชม ไปดูกันเลยฮะ รถคันนี้ครับ เริ่มที่โครงครับ โครงเป็นของกระทิงแดงครับ นี่ฮะ โครงกระทิงแดง โครงกระทิงแดงสามเกียร์นะครับ สองเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังครับท่านผู้ชม สองเกียร์เดินหน้า นี่คือระบบเกียร์ฮะ สไตล์ช่างไก่นะครับ จะอยู่ทางด้านหน้านี่แหละ บอกแล้วครับ รถช่างไก่ถ้าเมาห้ามขับนะครับ ถ้าจับผิดแล้วยุ่งเลย แล้วก็อันนี้เป็นระบบห้ามเลี้ยวครับ นี่ห้ามล้อซ้าย นี่ห้ามล้อขวา นี่ตัวนี้ห้ามล้อซ้าย ห้ามล้อขวา เครื่องนี้เป็นเครื่องคูโบต้า RT 90 Plus นะครับท่านผู้ชม เครื่องคูโบต้า RT กับ RT นี้มีความแตกต่างของเครื่องทั้งสองรุ่นนะครับ ก็ถ้าว่าเป็น RT นะครับท่านผู้ชม RT นี้จุดหมุนมือนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเป็น ET จะอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมเนาะ โอเคนะครับ เครื่องคูโบต้า RT 90 มาดูพวงมาลัยครับ ขับเคลื่อนด้วยพวงมาลัยนี่แหละนะ ถ้าไม่มีพวงมาลัยก็คงจะไปไม่ได้นะครับ ไม่ใช่พวงมาลัยเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นพวงมาลัยรถปิกอัพนะครับ นิสสันบิ๊กเอ็มนะฮะ นี่เป็นกระปุกพวงมาลัยฮะ กระปุกพวงมาลัย ลายช่างไก่นะฮะ ก็เป็นแนวนอนแบบนี้ครับ บนแชสซีครับ ตั้งไว้บนแชสซี แล้วก็มี คันชัก หรือว่าคันส่งนะครับ คันส่งมาที่ดุมล้อนะครับ เพื่อที่จะบังคับล้อทั้งสองข้างให้ปรับเลี้ยวได้นะครับ ดุมล้อนี่เป็นดุมล้อของดุมล้อสี่รูนะครับ ดุมล้อเป็นดุมล้อรถเก๋งเช่นกันครับ เป็นดุมล้อรถเก๋งนิสสันซันนี่ฮะท่านผู้ชมนะครับ ดุมล้อของนิสสันซันนี่ นี่ฮะท่านผู้ชม นี่ ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮดรอลิกครับ ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮดรอลิก นี่แฮนด์วาล์วชุดนี้ 13,500 บาท รวมอัดสายไฮดรอลิก รวมอัดสายไฮดรอลิก 4,000 กว่าบาทนะฮะท่านผู้ชม
บอกเขาจบเด้อ ฮะ บอกเขาจบ
ไม่ใช่ไหนเนี่ย เขาขายกันสีน้ำเงินน่ะเหรอ
อันนี้มันเป็นอัตลักษณ์ของเขาแล้ว สีแดง เนี่ย เกื้อการลูกพญาพิชัยครับ นี่ นี่ นี่
สีแดงหมดเลย
แฮนด์วาล์วชุดนี้นะครับ 13,500 บาทนะฮะท่านผู้ชม มีหลังคาพร้อม หลังคาพร้อมฮะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่หลังคา ยังไม่ใส่ผ้าใบนะฮะ เจ้าของบอกว่าจะไปใส่เองฮะ เบาะนี่เป็นเบาะคล้ายๆกับเบาะรถไถนะครับ เป็นเบาะรถไถนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าสั่งมาจากลาซาด้านะครับ นี่ สั่งมาจากลาซาด้าครับ ในราคา 700 บาทนะครับ อันนี้ลูกชายเจ้าของรถนะครับ สั่งมาให้ช่างไก่ติดตั้งให้เลยนะครับ พร้อมเสร็จสรรพ ล้อนี่เป็นขอบ 13 ครับ ยางรถนี่เป็นยางรถไถนี่ติดมากับรถไถเลยนะครับ ติดมากับรถไถเลยฮะ นี่เบอร์ยางฮะ 750-16 ครับ ขอบ 16 เป็นกระทะเดิมๆครับ เป็นกระทะล้อหนีบครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเป็นล้อกระทะปิกอัพนะฮะ นี่เป็นกระบอกไฮดรอลิกฮะ กระบอกไฮดรอลิกสไตล์ช่างไก่ก็นี่แหละฮะ อยู่ทางด้านใน นี่ โอ้โห ผมรู้สึกว่าจะคันนี้จะเปลี่ยนแปลงจากรถของคุณลุงลำดวนนิดหนึ่งนะฮะ ที่คันแรกที่ช่างไก่ทำไป คันแรกนี้จะขยับได้นะครับ จะขยับได้ แต่คันนี้ใช้ถอดเอานะครับ ใช้ถอดเอา นี่ มาดูข้อต่อครับ ข้อต่อนี้ 14 เซนฮะ 14 เซน ต่อจากนี้มาเนี้ย 14 เซนนะฮะ ความกว้างของล้อ ต่อจากตัวโครงรถไถนะฮะ ยังมีอะไรอีก อ๋อ นี่ครับ นี่เบรกฮะ เบรกสไตล์ช่างไก่อยู่ทางด้านซ้ายมือครับ นี่คือตัวเบรกนะครับ นี่ เบรกก็คือตัวดันลูกกลิ้งนั่นแหละนะครับ ตัวดันลูกกลิ้ง ผานด้านหน้าฮะ นี่ผานด้านหน้าสวยงาม นี่ ที่พ่นสีมาใหม่ๆ นะครับ เมื่อกี้ไปทดลองก่อนหน้านี้ สีถลอกนิดนึงฮะ เดี๋ยวสาดใส่ใหม่ นี่โครงของตัวค้ำกระบอกไฮดรอลิกหน้าฮะ โค้งเว้าสวยงามเข้ากับสัดส่วน เข้ากับตัวเครื่องยนต์ของ RT 90 นะครับ เห็นไหมเนี่ย โครงจะโค้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะโค้งกันนะครับ ถ้ามองดูทางด้านหน้านี่จะสวยงามนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ สนนราคาคันนี้ครับ ช่างไก่รับทำอยู่ที่ราคา 55,000 บาทนะครับท่านผู้ชม 55,000 บาทนะครับผู้ชม 55,000 บาทนี้ เจ้าของรถมีอะไรมาบ้างนะครับ เจ้าของรถก็มีโครงรถ โครงกระทิงแดงเดิมนะครับ ล้อ ชุดล้อกระทะนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์แล้วก็มีผาน ผานตัวนี้สองผานนะครับ ที่ติดมา แล้วก็เวทตัวนี้อีกหนึ่งอันนะฮะ ตัวนี้มาซื้อใส่ ซื้อเพิ่มนะครับ ช่างไก่ซื้อใส่เพิ่มอีกหนึ่งอันนะฮะ เนี่ยฮะ โครงแบบเนี้ย ถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะเอามาให้ช่างไก่ทำนะครับ ก็เอาโครงเครื่องล้อ แล้วก็ชุดผานไถหลังเดิมที่มีสองผานนั่นแหละ ยกมาให้ช่างไก่ทำนะครับ คิดในราคา 55,000 บาทนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เหล็ก ราคาเหล็กขึ้นนะครับ ราคาเหล็กขึ้นก็เลยต้องขึ้นตามเหล็กนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม ไม่มากนะฮะ ราคานี้ไม่รวมค่าขนส่งนะครับ บอกก่อนเลยนะครับ บางทีบางท่านนะครับ แฟนคลับหรือว่า FC หลายๆ คนนะครับ อาจจะไม่ดูคลิปไม่จบนะครับ บางทีกดเข้าไปดูก็จะคอมเมนต์มาแล้วนะครับว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ ช่างไก่อยู่ที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นขอความกรุณานะครับ FC ทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับ ถ้าท่านชมจบคลิปท่านจะเห็น และท่านจะรู้รายละเอียดนะครับว่าช่างไก่อยู่ที่ไหนนะครับ ราคาเท่าไหร่ มีอะไรบ้างนะครับ นั่นแหละนะครับ พยายามดูให้จบคลิปนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ภาพรวมของรถไถดัดแปลงช่างไก่วังดินครับ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้พรรธน์พล คนรากหญ้า สวัสดีครับ